นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มีเรื่องที่คุณพัชยาภา เล่าให้ฟัง ว่าเธอมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อราตรี ราตรีนี่หน้าตาสวย แต่ว่าเธอเกิดมาอาภัพ แม่ไม่ค่อยรักหนังสือก็ไม่ได้เรียนเรียนแค่ป.3 ยังไม่ทันจบก็ต้องออกมาเลี้ยงน้อง ซึ่งแม่ของราตรีก็มีลูกดก ราตรีเป็นลูกคนที่สองมีน้องอีก3 คน คนโตนะเป็นผู้ชายนะแม่รักมากส่งเรียนที่กรุงเทพไปอยู่บ้านนาที่กรุงเทพ บ้านของราตรีตอนนั้นมีอาชีพเย็บจากที่มุงหลังคาบ้านขาย พอราตรีเป็นสาวก็ต้องตื่นแต่เช้ามืดหุงข้าว พอสายก็ต้องไปตัดจากเอามาตุนไว้ น้ำขึ้นก็ต้องรีบไป ก่อนน้ำจะลงก็ รีบกลับ บางวันก็ตัดปืนมาด้วยเธอเหนื่อยสายตัวแทบจะขาด เวลาแม่ไปตลาดก็จะมีของขนมมาฝากน้องๆผ้านุ่งกางเกงใหม่ก็เอามาให้น้องส่วนราตรีนั้นอย่าหวังว่าจะได้ของใหม่เลย ขนมเนี่ยถ้าน้องไม่เหลือให้ก็อด ต้องใส่ผ้านุ่งผืนเก่าของแม่ ยกทรงก็ของเก่าของแม่ สายจะยานแค่ไหนก็ต้องเย็บเอา ของใหม่นะไม่มีกับเขาหรอก พ่อก็สงสารแต่ว่าพ่อเนี่ยกลัวแม่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ วันหนึ่งพ่อไปวัด แอบซ่อนขนมมาให้ราตรี ราตรีเอ้ยมาหาพ่อที่หลังบ้านหน่อยลูก มานับจากให้พ่อหน่อยสิว่าได้กี่พันตับแล้ว ราตรีก็เลยลงไปหาพ่อพ่อก็เอาขนมเม็ดขนุนที่ใส่ถุงยื่นให้เอากินซะลูกนะ ไม่ต้องแบ่งให้ใครอะพ่อสงสารเองเหลือเกิน ข้าวก็ได้กินที่หลังเขาอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้าง เป็นจังหวะเดียวกับที่แม่ของราตรีจะบ้วนน้ำหมากแต่ว่ากระโถนนี่ราตรีล้างคว่ำไว้หลังบ้านยังไม่ได้เอาขึ้นมาบนเรือน แม่จะโงกมองตรงหน้าต่างเพื่อที่จะเรียกราตรีให้เอากระโถน ก็เห็นราตรีนั่งแอบกินขนมอย่างอร็ดอร่อย แม่โมโหมากวิ่งลงเรือน ตรงเข้าไปตบจนขนมกระเด็นออกจากปากเลือดนี่กบปากเลย มึงเอาขนมที่ไหนมาแอบกินฮะอีเลว ไม่แบ่งน้องไม่ให้ใครเห็นนะอีปอบ อีเลวนี่อู้งานใช่ไหมลูกเวรใครให้มึงมาหรือว่ามึงริคบผู้ชาย เปล่าจ้ะแม่พ่อให้หนูอ่ะฮะพ่อมึงเหรอไอ้เสมมึงมานี่สิมึงอย่าหดหัวอยู่ท่าน้ำ พ่อก็เดินมามีอะไรแล้วแม่กุหลาบแม่ไม่พูดพร่ำไม่หยิบขันน้ำที่อยู่บนฝาโอ่งน้ำฝนฟาดไปบนหัวพ่อ ใครบอกให้มึงไปทำบุญแล้วเอาขนมจากวัดมาให้จังไร ฮะถูกมันจะเป็นไรไปเรา เอามาคนทำบุญเขาก็ได้บุญไม่ได้ มึงทำกูอายเขาอ่ะคนเขานับถือกู แต่มึงไปวัดวันเดียวนะทำขายขี้หน้าก็ฉันก็สงสารราตรีมันสงสารมันทำไม ตอนคลอดมันนะกูตกเลือดแทบตาย ดีนะที่มันไม่ค่อยร้องไม่งั้นกูจะเอาขี้เถ้ายัดปากให้ตายไปแล้ว ให้มันกินน้ำข้าวแย่งหมากินนะสมควรแล้ว ราตรีก็ขึ้นเรือนไปทั้งน้ำตา น้องสาวสองคนก็อายุ16คนหนึ่ง14คนหนึ่งน้องชายอายุ18ราตรีเองก็จะครบ20แล้ว น้องสาวก็ได้เรียนเย็บผ้าน้องชายก็ถูกส่งไปเรียนแต่ก็เกเร พี่ชายก็เรียนไม่จบแม่ก็ให้กลับมาอยู่บ้านทำอะไรไม่เป็นแม่ก็ไม่เคยว่าจะนั่งกินนอนกินก็ยังรักเอ็นดู ต่อมามีงานปีที่วัดเขามี7 วัน 7 คืน มีหนังมีลิเก ราตรีอยากจะไปทีแรกแม่ไม่ให้ไปแต่ว่าลูกสาวสองคนอยากไป ก็เลยต้องยอมให้ราตรีไปด้วย ราตรีในน่าสงสารมากไม่มีชุดใส่สวยๆแบบเขา ได้แต่มองน้องๆน้องสาวคนรองที่ชื่อเฟื่องฟ้าเขาคิดสงสารก็เลยโยนชุดให้ชุดหนึ่ง ราตรีดีใจมากก็ใส่ชุดสีบานเย็นที่น้องให้ ฟ้าขอแป้งกับลิปสติกให้พี่หน่อยนะ เฟื่องฟ้าก็หยิบส่งให้ราตรีก็เอาแป้งโครินมาทาหน้า เอาลิปสติกมาทาที่ปาก ความงามในค่ำคืนนี้ ราตรีนะมีความงามเหลือเกิน ราตรีพาน้องๆมาบอกพ่อกับแม่ว่าจะไปแล้วแม่ก็เหลือบเห็นราตรีแต่งตัวสวยก็หมั่นไส้แหมกระแดะทาปาก ทำยังกับอีตัวจะไปล่อผู้ชายที่อีเวน โธ่เอ้ยแม่กุหลาบปล่อยมันไปเถอะ มันก็อยากสวยเหมือนกับน้องบ้างอย่าเอามันมาเทียบกับน้องมันนะ ใส่เสื้อน้องแล้วอย่าทำเปื้อนหรือขาดแล้วกูเอามึงตายเลยไปกันได้แล้วดูน้องดีๆด้วย พอถึงงานวัดหนุ่มในบางก็ตะลึงในความสวยของราตรี เพราะว่าไม่เคยเห็นราตรีแต่งตัว ไอ้เจ้าพล หนุ่มในหมู่บ้านไม่มีใครไม่รู้จักมันละมันเป็นนักเลงชอบหาเรื่องเขาไปทั่วพูดจาเสียงดังโผงผาง มีเพื่อนหลายคน เจ้าพลเห็นราตรีก็นึกชอบ ตอนราตรีนั่งดูลิเกเจ้าพลก็เข้าไปคุยด้วยส่วนน้องของราตรีนะไปนั่งดูหนังกลางแปลง คนสวย ข้าไม่นึกว่าเอ็งจะสวยขนาดนี้ฮะ ราตรีนั้นไม่เคยชอบนายพลเลยกลับเกลียดซะด้วยซ้ำ พี่อย่ามาคุยกับฉันเลยเดี๋ยวใครไปฟ้องแม่เนี่ยฉันโดนแม่ตีตายเอ้ย ก็ข้ารู้ไงว่าแม่เองน่ะใจร้ายกับเอง ลำเอียง แล้วเองจะทนอยู่ทำไมวะ มีผัวดีกว่า ไม่เอาอะพี่ไปนั่งที่อื่นเถอะ เดี๋ยวข้าไปละ เจ้าพลก็รีบมาปรึกษากับเพื่อน กูจะเอาอีราตรีทำเมียไว้กูจะฉุดมันตอนเดินกลับเนี่ยฉุดไปอยู่บ้านบ่อสักพัก แล้วค่อยพามาขมาพ่อแม่มันพวกมึงว่าไง เอาก็เอาสิพี่ได้อยู่แล้ว ขากลับสามสาวตอนแรกก็เดินมาพร้อมกับชาวบ้านหลายคน พอถึงทางแยกจะเข้าบ้านก็ต้องแยกกลุ่ม เจ้าพลกับพวกตามมาสักพักก็เข้ามาฉุดราตรี เฮ้ย พวกอีสองคนเนี่ยมึงไม่เกี่ยวกลับบ้านไปนะอีราตรีมึงอย่าแหกปากนะกูปาดคอมึงแน่ ตกลงว่าราตรีนั้นจำยอมเป็นเมียเจ้าพลได้อาทิตย์หนึ่งเจ้าพลก็ให้ญาติไปบอกข่าว ว่าจะไปขอขมาพ่อแม่ของราตรี แม่ไม่พูดอะไรส่วนพ่อก็ไม่มีปัญหา ถึงวันมาขมา เจ้าพลก็เอาพ่อแม่มา แล้วก็เพื่อนมา นำเงินมา 3,000 ทอง2 บาท ซึ่งก็ไม่น้อยในสมัยนั้น ทุกคนขึ้นเรือนไปเอาของไหว้มาวางต่อหน้าพ่อแม่ก้มกราบพ่อแม่ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น แม่คว้าเงินกับทองไว้ในมือ เสร็จแล้วยกเท้าขึ้นถีบผ่านกระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทาง เอากระโถนน้ำหมากปาใส่หน้าในพล ไอ้พวกสถุนมึงไปจากเรือนกูเลยนึกหรือว่ากูจะรับมึงเป็นเขยไอ้อันธพาล ลูกอีใจลูกไอ้ชอบไอ้กระจอกสอนลูกให้เป็นโจร เมื่อกลับมาถึงบ้านเจ้าพลนั้นเครียดแค้นแม่ยายมากมึงคอยดูนะอีราตรีสักวันกูจะฆ่าแม่มึงยกครัวเลย อย่านะพี่ฉันขอร้องมึงไม่ต้องพูดมาก เดี๋ยวคืนนี้กูกลับดึกนะจะไปกินเหล้าสักหน่อยมึงรอกูนะ กูไขกุญแจเข้ามาแต่เห็นมึงหลับนะกูจะเชือดคอมึง งั้นพี่ก็ไม่ต้องคล้องกุญแจสิมาเรียกฉันก็จะเปิดให้เองละไม่ได้เดี๋ยวมึงเปิดประตูไปแรดข้างนอก มึงไม่ได้รักกูแต่ฉันก็ไม่เคยคิดนอกใจพี่นะ เจ้าพลก็ตบหัวราตรีจนขมำเลยมึงอย่ามาตอบปากต่อคำกับกูนะหุบปาก อยู่ต่อมาราตรีก็ตั้งท้อง เจ้าพลก็หาเช้ากินค่ำบางวันก็ได้เงินบางวันมันก็เอาไปกินเหล้าหมด ราตรีอยู่แบบลำบากลำบน ลำบากมากไปรับจ้างเขาถอนหญ้าในสวนบ้าง ท้องก็เริ่มใหญ่ก็นั่งถอนหญ้าไม่ไหวก็เลยต้องอยู่บ้านรอวันคลอด เช้าวันนั้นเจ้าพลนั่งกินข้าวก็มีน้ำพริกผักต้ม เจ้าพลเตะสำรับกับข้าวกระเด็นนี่มึงมีปัญญาแค่ตำน้ำพริกแค่นี้เหรอวะ2 วันแล้วกูแดกไม่ลงแล้วโธ่พี่ฉันไม่มีเงินซื้อกับข้าวนี่พี่ไม่ได้ให้ฉันมาตั้งหลายวันแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้กูจะหาเงินมาให้ เจ้าพลออกจากบ้านไปราตรีก็เก็บถ้วยชามเสร็จก็ออกไปตกปลาในคลอง ได้ปลาช่อนมา2 ตัวก็ทำต้มยำไว้รอ เจ้าพลกลับมาก็ยื่นเงินให้100 ราตรีก็ดีใจมากเก็บไว้เผื่อจะซื้อของใช้เด็ก พี่ฉันตกปลาไว้รอพี่นะดี เจ้าพลตักข้าวกินอิ่มก็ยื่นหน้ามาหอมแก้มราตรีเฮ้ย อีราตรีนี่มึงใช้สบู่อะไรวะ ไม่มีความหอมเลยอ่ะ นกแก้วจะพี่เฮ้ยมึงเปลี่ยนเลยกูไม่ชอบเอาไป10 บาทไปซื้อมาใหม่เลยไป ราตรีก็เดินไปซื้อที่ร้านขายของชำที่หน้าหมู่บ้าน กลับมาบ้านมาอาบน้ำใหม่ อาบแล้วมาให้กูหอมหน่อย ราตรีก็เข้ามาให้หอมอย่างว่าง่าย โอ้ย อ้วกจะแตก มึงเอาอะไรมาอาบวะเนี่ยเหม็นว่าเก่าอะ สบู่ใหม่จ้ะมึงไปอีกเที่ยว กูให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายถ้าไม่หอมมึงตาย อ้าวเอาไปอีก10 บาทอีราตรีไปซื้อแล้วมาอาบใหม่ ราตรีทั้งเหนื่อยทั้งหอบเดินทั้งหลายเที่ยวท้องก็โต ขากลับมา เจ้าพลไม่ต้องเรียกเลยราตรีเดินไปให้หอมเองเลยจะได้จบจบไป ในใจก็เริ่มโกรธ พอเจ้าพลหอมก็ถลึงตามอง มึงซื้ออะไรมานี่เอามาอาบน้ำมา นี่สบู่รักนะพี่มึงอีราตรีมึงรู้ไหมกูไม่ชอบแต่เย็นนี่มึงหากลิ่นที่กูถูกใจไม่ได้นะมึงเจอดีแน่ สบู่มันมีแค่นี้แหละจ้ะถ้ามีก็แต่สบู่ซันไลล้างชามล้างจานเท่านั้นไม่รู้ละมึงต้องหามาให้ได้ ราตรีเดินไปยืนที่ประตูแล้วตะโกนเสียงดังอันนั้นก็ไม่หอมอันนี้ก็ไม่หอมอันนี้ก็ไม่ชอบ เอาแฟบแม่สัตว์ แล้วราตรีก็วิ่งหนีไปแอบบ้านเพื่อน เจ้าพลทั้งตกใจที่ราตรีด่าแต่ก็ขำไม่น้อย ตอนเช้ามืดก็เที่ยวเดินตามหาเมียพอเจอก็พูดดี เดี๋ยววันนี้กูจะพามึงไปปิดทองหลวงพ่อบันแหลมที่แม่กลองนะ ซื้อส้มโอซื้อข้าวเกรียบว่าวที่เองชอบแถมปลาหมึกย่างบดนุ่มๆราตรีก็น้ำลายไหล รู้สึกมีความสุขตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา ไม่เคยพาไปไหว้พระอะไรที่ไหนเลย ไหว้พระปิดทองเสร็จซื้อของกินเสร็จแล้วก็พากันขึ้นรถกลับ เจ้าพลขึ้นด้านหน้าราตรีเดินตามหลังเห็นคนเบียดกันแน่นราตรีก็เลยไปขึ้นประตูหลังมองไปข้างหน้าก็เจอเจ้าพลนั่งอยู่แต่คนมันเยอะราตรีเหนื่อยก็เลยนั่งเบาะท้ายๆ เจ้าพลไม่เห็นราตรีขึ้นมาก็มองไปด้านหลังเห็นราตรีนั่งอยู่ เบาะท้ายก็โกรธ ยีแรดเอ้ยข้างท้ายมันมีของใหญ่หรือไงกันว่าถึงอยากจะนั่งผัวอยู่นี่ไม่อยากจะนั่งด้วยไง ฮะมึงจะมาดีๆไหม ราตรีนั่งนิ่งอายคนกลัวคนจะรู้ว่าเธอคืออีแรดที่ผัวด่าเนี่ยกลับมาเกือบจะโดนตบแต่ราตรีเจ็บท้องคลอดเสียก่อนก็เลยรอดตัวไป ราตรีได้ลูกแฝดชายน่ารักน่าชัง มีคนไปส่งข่าวให้แม่ราตรีรู้พ่อกับแม่ก็มาเยี่ยมดูหลานคนแรก ทั้งสองดีใจ แม่กุหลาบก็เอ่ยปากว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยมึงกลับไปอยู่ที่บ้านกู แต่ว่าต้องกั้นห้องอยู่ใต้ถุนนะ ราตรีก็ตามใจแม่ พอเจ้าพลลูกเขยมาอยู่บ้านแม่ยายก็ถูกบังคับให้เย็บจากตัดจาก เลิกดึกทุกวันเจ้าพลทนอยู่ได้ 3-4 วันก็ไปลงเรือตังเก ราตรีอยู่ทางนี้ก็อดอดอยากอยากข้าวก็ไม่มีจะน้ำนมก็ไม่พอที่จะให้ลูกกิน วันหนึ่งน้องสาวไปเรียนตัดเสื้อพ่อไปตัดจากแม่ไปวัด เธอก็แอบขึ้นไปตักข้าวตักแกงกินด้วยความหิว กินซะจนแทบหมดหม้อ แม่กลับมาจากวัดพอดีแม่คว้าไม้ขัดหม้อตีเธอจนน่วมไข้ขึ้น ลูกร้องก็ลุกขึ้นอุ้มไม่ไหวเธอก็เลยตัดสินใจตะโกนเรียกพ่อให้ช่วยดูหลาน พ่อลงมาแม่ตามมาด้วย มันดูไม่ไหวก็ดีกูจะเอาลูกมันไปเลี้ยงเอง มันต้องรักกูมากกว่ามึงเสร็จแล้วก็อุ้มหลานขึ้นบ้านไป ราตรีไม่มีข้าวกิน ตกดึกพ่อก็เอายาทันใจมาให้2 ห่อ เช้าแม่กับน้องหุงข้าวเสร็จรินน้ำข้าวยกมาไว้ให้หมากินราตรีตะเกียกตะกายเอาชามไปตักน้ำข้าวไว้เอาไว้กิน แม่ไม่เคยสนใจเธอเลยให้คนแจวเรือไปซื้อนมกับผ้าเครื่องนุ่งห่มให้หลาน ส่วนราตรีนะโดนห้ามไม่ให้อุ้มลูก3 เดือนผ่านไป ลูกกำลังน่ารัก ก็เข้าไปกอดไม่ได้ ต่อมามีคนส่งข่าวว่าเจ้าพล ตกทะเลตายไปแล้วคงจะไปกวนประสาทใครเขาเข้า ราตรีก็ไม่แข็งแรงทำงานก็ไม่ไหวและผลสุดท้ายเธอก็ต้องจบชีวิตด้วยการกินยาฆ่าหญ้าครับ นี่เป็นเรื่องจริงเหตุการณ์จริงที่คุณพัชยาภาเล่าให้ฟังนะครับ กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมครับ ในลอยเนี่ยเป็นคนปัญญาอ่อนแต่ก็พอจะพูดรู้เรื่องบ้างพอช่วยเหลือตัวเองได้ เรื่องเข้าห้องน้ำห้องท่านี่นะ แม่ในลอยก็เป็นคนปากแหว่ง พ่อก็ไม่รู้เต็มบาทหรือเปล่าอยู่คนเดียวก็นั่งยิ้มคนเดียว บางทีพ่อนึกอะไรขำๆขึ้นมาก็หัวเราะกากกากออกมา แต่ว่าพ่อเป็นคนขยันใครจ้างทำอะไรหรือว่าให้ช่วยทำอะไรพ่อเขาทำหมดอ่ะ หมาบ้านใครตายก็จะมาเรียกพ่อไปขุดหลุมฝังพ่อก็ไป ส่วนแม่นั้นก็รับจ้างทั่วไป แม่พูดไม่ชัดเพราะเพดานโหว่สมัยนั้นยังไม่ได้ผ่าตัด กินข้าวกินน้ำก็ไหลเลอะเทอะหมด แต่พ่อก็รักแม่แล้วก็ไม่ค่อยทะเลาะกันแม่พูดอะไรพ่อก็เข้าใจ มีบ้านของนกกับสนเนี่ยอยู่ติดกับบ้านของลอย ก็ได้เห็นพฤติกรรมของบ้านนี้ทุกวัน เพราะว่าบ้านนายลอยเนี่ยปลูกไม่เหมือนชาวบ้านเขาเป็นเพิงหมาแหงนมีข้างฝา ที่กั้นด้วยตับจากสามด้าน ทางที่จะเป็นประตูนั้นไม่ได้กั้นประตูไม่มี นกนี่เคยตักแกงไปให้เพราะว่าพ่อของนายลอยเคยแบ่งปลาที่หามาได้ตัวใหญ่มาให้บ้านนกแล้วก็บ้านสน จะเหลือตัวเล็กไว้กินเอง แม่ของนกก็บอกว่า ไอ้สงเอ็งก็เอาตัวใหญ่ๆไว้กินเองมั่งสิเอามาให้ข้าหมดทำไมอะเนี่ยฮะ พ่อนายลอยก็บอกว่าไม่เอาหรอกตัวมันใหญ่มันใหญ่มากมันบาปมาก กินตัวเล็กนี่แหละตัวเล็กก็บาปมันน้อย แม่ของนกก็กลั้นหัวเราะแทบตายเออแล้วแต่เอ็งเถอะเดี๋ยวข้าแกงเสร็จจะให้นางนกมันแบ่งไปให้นะ เมื่อนกเอาแกงไปให้ก็อดดูไม่ได้ว่าบ้านแม่ในลอยเขาทำอะไรกิน ก็เห็นมีปลาเล็กปลาน้อยที่เหลือจากให้คนอื่นน่ะทอดกรอบมีน้ำพริกผักต้ม แม่ในลอยก็เรียกนกมากินข้าวด้วยกันนี่ ไม่ละนะฉันเอาแกงมาให้อ่ะเนี่ยปลาช่อนที่น้าสงเขาเอาไปให้ กินเถอะนะไม่บาปหรอกฉันทุบหัวมันเองอ่ะ พ่อในลอยก็ยิ้มชวนนกกินข้าว เอ็งกินข้าวบ้านข้าบ้างสิแม่ไอ้ลอยมันทำน้ำพริกอร่อยนะ ในลอยก็ตักน้ำพริกราดข้าวเอามือขยำหยิบผักต้มใส่ชามข้าวใช้มือเปิบกิน นกก็ถามว่าอร่อยไหมไอ้ลอย อร่อยมากพี่นกมากินจีนกก็หัวเราะเออเอ็งกินเถอะเดี๋ยวข้ากลับไปกินที่บ้านกินเสร็จแล้วล้างมือด้วยนะไอ้ลอยเลอะไปถึง ข้อศอกแล้ว ไอ้ลอยก็ว่าเดี๋ยวก็ล้างอยู่แล้วที่บ้านมีแฟบล้างด้วยเสร็จแล้วสนก็เอากล้วยบวชชีมาให้นะแม่ให้เอากล้วยบวชชีมาให้อ่ะ เอาชามมาถ่ายเร็ว แม่นายลอยก็รีบหยิบชามมาถ่ายเอาชามคืนสนไป นายลอยเห็นก็ดีใจอยากจะกินเหลือเกิน พ่อก็บอกว่ากินข้าวอิ่มก่อนแล้วค่อยกินของหวานนายลอยก็ไม่ยอมทำท่าทางงอนเหมือนกับเด็กๆแม่ก็เลยตักใส่อีกชามแบ่งให้ นายลอยก็เอาไปเทลงในชามข้าวแล้วยกขึ้นซดน้ำนกกระสนก็หัวเราะออกมา สนก็บอกว่าไอ้ลอยมึงแดกกล้วยบวชชีรวมกับน้ำพริกเลยเหรอ แม่กูว่ามึงน่าจะบวชเป็นพระนะฉันรวมในบาทเดียวกันเอ็งกินแบบนี้อร่อยหรือไงวะเนี่ยอร่อยมาก พี่สนพี่นกลองสิ นายลอยก็ยื่นชามให้นกก็บอกว่าอร่อยก็กินเยอะๆเหอะนะยังดีที่เอ็งไม่เอาแกงเผ็ดของข้าใส่ลงไปด้วย ฉันก็ว่าจะเอาใส่แต่ว่ารอให้พ่อแม่กินก่อน ฉันกินก่อนมันบาป สนก็หัวเราะกากโหน้าสองคนนี้สอนลูกดีจริงๆเลย มันรู้จักบาปรู้จักกรรมด้วย อีนกมึงต้องจำเป็นตัวอย่างนะ เอ็งก็เหมือนกันเลยไอ้สนเอ็งก็ต้องรู้จักอะไรเป็นอะไรบ้างปีหน้าก็จะบวชแล้ว วันหนึ่งพ่อของนายลอยกับแม่นายลอยก็หิ้วปิ่นโตมาทำบุญที่วัด พ่อนายลอยก็นุ่งกางเกงกับเสื้อกลับด้าน ชาวบ้านก็บอกไอ้สง ทำไมมึงใส่เสื้อผ้ากลับด้านแล้ววะมึงไม่ได้ดูหรือไงพ่อนายลอยก็บอกว่าดูแล้วจ้ะ ก็กะว่าให้ด้านนี้มันเก่าก่อนแล้วค่อยใส่อีกด้านนะให้มันเก่าเป็นด้านด้านไปทุกคนได้ยินก็หัวเราะเพื่อนบ้านอีกคนก็บอกว่าอ้าว แล้วปิ่นโตที่เอ็งใส่ของมาทำไมไม่ใส่พลิกกลับหัวกลับด้านมั่งละวะนะมันจะได้เก่าไปทีละด้าน แหมกลับด้านก็แกงหกกะจีฉันไม่บ้านี่จะได้ทำแบบนั้น แม่คุยกับคนไม่รู้เรื่องนี่ปวดหัวจังพ่อนายลอยว่าแล้วก็จูงมือเมียไปนั่งที่ศาลาด้านใน ห่างจากกลุ่มคนที่ถาม เพื่อนบ้านก็หัวเราะสมน้ำหน้ามึงไม่ระดันไปพูดกับมันแบบนั้นนะมันย้อนเขาให้อายหมามันไหมอ่ะ เพื่อนบ้านอีกคนก็บอกว่าเงียบเถอะพระท่านเดินลงศาลาแล้วเตรียมตัวถวายข้าวปลาอาหารกันเถอะ ต่อมาในลอยเอายอดจากที่พ่อตัดมาตากแดดไว้ ลอกเป็นใบจากเอาไว้สูบยาพ่อในลอยสูบเป็นประจำ เสร็จแล้วก็มีคนมาเรียกเฮ้ยไอ้ลอย เอ็งไปซื้อเหล้าให้หน่อยเดี๋ยวข้าให้10 บาทซื้อขนมเอากระดาษนี่ให้แม่ค้าเขานะข้าเขียนรายการที่จะเอาให้เขาเหลือ10 บาทเอ็งจะเอาอะไรก็บอกเขานะข้าเขียนไว้แล้วเนี่ยเงินทอนให้เอ็งไปซื้อหนม นายลอยก็ดีใจรีบไปร้านค้าที่อยู่ไกลพอสมควรนายลอยไปซื้อหนังยาง5 บาทใส่มาครึ่งแขน อีก5 บาทก็ซื้อข้าวเกรียบกุ้งห่อใหญ่มากิน เอาเหล้าและโซดาให้เจ้าของบ้านที่จ้างเสร็จแล้วก็จะกลับ แต่ว่าพวกที่รอกินเหล้าเขาบอกให้นายลอยนั่งพักก่อนเพราะความสงสารเอ็งนั่งก่อนเถอะมากินกุ้งย่างนะเดี๋ยวข้าแกะให้เย็นนี้อยู่นี่แหละเดี๋ยวเหล้าหมดเดี๋ยวจะได้ให้เอ็งไปซื้อใหม่เดี๋ยวให้ค่าจ้างอีก ไอ้ยางที่เอ็งใส่แขนนี่เอ็งใส่ทำไมวะนี่เหรอ นายลอยก็บอกว่าก็ใส่มันเท่ไง เพื่อนบ้านก็พยักหน้าเออเท่ก็เท่ ซื้อวงใหญ่ๆนะใส่แขนนะวงเล็กอย่าเอามาใส่นะเดี๋ยวแขนบวมพอตกค่ำเหล้าก็เริ่มจะหมดต่างก็แชร์กันออกฝนก็เริ่มจะลงเม็ด ก็เลยเอาร่มให้นายลอยถือไปกันฝนไปซื้อเหล้า พอขากลับนายลอยเปียกปอนทั้งตัว เฮ้ย เปียกได้ไงวะร่มคันเบ้อเร่อทุกคนมองนายลอยปรากฏว่าร่มไม่ได้กางอะโธ่ไอ้เปีย มึงให้ร่มมันไป ทำไมไม่บอกวิธีกางให้มันมันกางไม่เป็นมันไม่รู้เรื่องที่หลังบอกมันก่อนนะว่าจะให้ใช้ยังไง แม่ดีกูไม่ให้จักรยานไปด้วยมันเกิดเอาจักรยานไปอะเหล้าไม่ต้องแดกมันแบกจักรยานกลับแน่ เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่ามึงกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปนอนซะไปเดี๋ยวไม่สบาย กูไม่ใช้มึงแล้ว นายลอยกลับมาบ้านพ่อแม่ก็เป็นห่วงพ่อก็ถามว่ามึงไปไหนมา นายลอยก็บอกไปกินเหล้ามาแม่ได้ยินอย่างนั้นก็ไปหยิบไม้ขัดหม้อมาตีไป 2-3 ที นายลอยร้องไห้เหมือนเด็กๆพ่อก็ไล่ให้ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เสียงนายลอยนอนสะอื้นเสียใจที่ถูกตี พอเช้านายลอยก็เป็นไข้หวัดตัวร้อนหนาวสั่น แม่เห็นอย่างนั้นก็พานายลอยขึ้นรถไปหาหมอในเมือง เมื่อไปถึงโรงหมอพยาบาลก็ถามซักประวัติว่าเป็นอะไรมาแม่ก็พูดอู้อี้ฟังไม่รู้เรื่องเพราะปากแหว่งก็ถามนายลอย นายลอยก็บอกว่ากางร่มกินเหล้าเป่ายางเปียก แล้วเป็นไข้ พยาบาลก็เกาหัวแกรกเชีย เสร็จแล้วก็เอากระดาษมาให้แม่เขียนบอกอาการ แม่ก็บอกไม่ได้เรียนหนังสือ ส่วนนายลอยปัญญาอ่อนเนี่ยมันมี ประวัติอยู่ในแฟ้มประวัติคนไข้อยู่แล้วก็เลยให้พบหมอแบบงงๆหมอก็พบว่านายลอยน่ะปอดบวมต้องนอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือให้ยาฆ่าเชื้อ แม่ต้องอยู่เฝ้าไข้ เย็นแล้วพ่อไม่เห็นสองแม่ลูกกลับมา ก็ไปบอกเจ้าสนว่านายลอยไปหาหมอตั้งแต่เช้านี่จะทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่กลับเลยตัวเป็นห่วงเหลือเกิน สนก็เลยสงสารพาซ้อนรถเครื่องไปโรงพยาบาลไปถามดูก็รู้ว่าต้องนอนโรงพยาบาล พ่อได้เห็นหน้าลูกเมียก็ดีใจ เมื่อนายลอยกลับมาบ้านก็มีคนมาเยี่ยมที่บ้านหลายคนรวมทั้งคนที่จ้างนายลอยซื้อเหล้าด้วย เขาก็บอกกับนายลอยว่า ข้าขอโทษเอ็งด้วยนะ ที่ให้เอ็งไปซื้อเหล้าจนเอ็งโดนฝนจนไม่สบาย นี่ข้าให้เอ็ง300นะ แม่นายลอยได้ยินว่าให้นายลอยไปซื้อเหล้าก็โกรธ ด่ายับจ้ะ จับใจความว่า แกจะตายหานี่ยังให้เด็กไปซื้อเหล้ามากินลูกตัวเป็นคนดีดันมาสอนให้กินเหล้าจนป่วยนิสัยไม่ดีไม่ต้องมาให้เงิน นกกับสนและทุกคนฟังก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแต่ว่าพ่อน่ะรู้เรื่อง พ่อก็เลยบอกแม่ว่าเขาไม่ได้ให้ลูกเรากินเหล้าเขาใช้ลูกเราไปซื้อเหล้า จนมันเปียกฝนอย่าไปด่าเขาเลยเขาให้เงินก็เอาไว้เถอะ แม่ก็ยกมือไหว้ ขอโทษขอโทษทีหลังจะไม่อ่าแล้ว มึงไม่ด่าก็ดีแล้ว ไม่ต้องพูดแล้วอีแหวงกูปวดตับกว่าจะแปลภาษามึงได้เนี่ยนะเพื่อนบ้านว่าอย่างนั้น นกก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาดูให้นะว่ากินยาตอนไหนบ้าง สนก็บอกว่าเอ็งก็ดูให้มันตอนนี้เลยสิมันจะได้รู้ว่ากินตอนไหนบอกพ่อกับแม่มันไว้ ไปบอกตัวมันไปรู้เรื่องอะไร นกก็หยิบซองยามาบอกว่าซองเนี้ยกินก่อนอาหารนะซองนี้กินหลังอาหาร4ซองเนี่ยกินเช้ากลางวันเย็นนะ พ่อนายลอยก็บอกว่าแล้วตอนกลางคืนน่ะกินทั้งคืนเลยหรือเปล่า เจ้าสนก็เกาหัวแกลกเจ้านะอย่าให้มันกินตอนกลางคืนนี่มันก็ตายกันพอดียาเขาก็กินกันแบบนี้แหละ นี่มันยาฝรั่งนะไม่ใช่ยาหม้อ นกก็เลยบอกว่าเอางี้เดี๋ยวถึงเวลากินยาเนี่ยฉันจะมาให้มันกินเองกันแล้วกัน ท่านผู้ฟังนี่แหละวิถีชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาถึงบ้านนายลอยจะเป็นบ้านไม่เต็มบาท แต่ก็ไม่มีเพื่อนบ้านคนไหนรังเกียจช่วยเหลือกันดีมีแต่ความอบอุ่นไม่รังเกียจเดียดฉันกันเหมือนคนสมัยนี้ บางคนใจคอดุร้ายทุบตีแม้กระทั่งคนพิการข่มขืนคนปัญญาอ่อนฆ่าได้แม้กระทั่งพี่น้องพ่อแม่ของตัวเอง เวรกรรมเอ้ยคนปัจจุบันนี่หนอ